สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ใครดูคลิปนี้ต้องบอกว่ามีแต่เฮงกับเฮงนะครับ ผมแทนคุณว่านไทยนะครับ มามอบสาระดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็ใครที่โทรไม่ติดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดภารกิจหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับนะฮะเนื่องจากคุณปู่นะครับเสียนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับอ่าอ่าคอมเมนต์นะครับที่ เข้ามาแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็ ช่องทางไลน์ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับแทนคุณว่านไทยมีสามว่านมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับนะครับ ใครได้ตัวไหนไปก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ต้นสวยๆแบบนี้นะครับ ห่างหายกันไปเกือบห้าวันหกวันนะครับอ่าต้องบอกว่า คิดถึงทุกคนจริงๆนะครับ อ่าใครนะครับ ใครที่โทรมาในตอนหวยออกนะครับ ต้องขออภัยจริงนะครับ ไม่ได้มีเวลาคุยด้วยเลยนะครับ และก็ไม่ได้รับสายด้วยนะครับอ่าต้องประทานอภัยอย่างยิ่งนะครับนะให้คุณว่านไทยนะครับ มีว่านมานำเสนอกันอีกนะครับ ใครที่นะครับถูกหวยงวดเมื่อกี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมได้รับสายประมาณห้าสายนะครับ ที่ผมนะครับตัดสินใจรับนะครับ พอดี โทรมาในช่วงที่ผมว่างนะครับ ผมก็เลยรับนะครับ ก็แสดงความยินดีกับห้าท่านนะครับ ที่ถูกหวยนะครับนะต้องบอกว่าบางคนก็เหมือนได้ได้สิ่งดีๆได้สิ่งใหม่ๆนะครับ ได้มอบสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับหมดหนี้หมดสินนะครับ บางคนก็มีทุนทรัพย์ในการทำธุรกิจต่อลมหายใจไปได้อีกเยอะนะครับ ถูกคนละหมื่นสองหมื่นนะครับ คนละเจ็ดแปดพันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่โทรเข้ามาบอกกล่าวนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนในคุณวันไทยนั้นก็ถูกเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่างวดนี้รับเนาะนะครับ จริงๆไม่อยากจะพูดอะไรนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับ คนที่เขาปลูกว่านนี้นะครับต้องบอกว่า แต่ละงวดนะครับ ถ้าตามนะครับก็น่าจะโดนนะครับ โดนกันทุกคนแหละนะครับ ซื้อขึ้นซื้อลงไว้นะครับนะฮะกันไว้นะครับ วันนี้ผมแทนคุณว่านไทยเลยมาจัดโปรโมชั่นดีๆนะครับนะครับสามคนนะครับสามคนใครจะได้ว่านไหนไป หรือใครจะรับทั้งสามนะครับ ปิดจบเลยนะครับนะฮะผมอยากให้ได้จริงๆนะครับผาสามต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ พร้อมปล่อยนะครับ ออกสู่คนที่อยากจะบูชาสิ่งดีๆนะครับสามต้นนี้ต้องบอกว่าสวยมากไม้แย่ๆต้นนี้นะครับ เป็นลำนะครับ ต้นใหญ่นะครับนะฮะ สวยนะครับผมเนี่ย นะครับ แล้วก็เสน่ห์จันหอมลาวนะครับ กระถางนี้กอใหญ่มากแล้วก็สวยนะครับนะฮะ และก็ว่านเพชรกับแดงนะครับ ใครที่รอว่านนี้อยู่นะครับ สายคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้หายากมากนะครับ แดงเข้มเลยนะครับกำลังงอกนะครับสวยเลยนะครับนะฮะ ตัวนี้นะครับ สาม สามถ้วนนะครับตัวนี้อ่าสี่ถ้วนนะครับส่วนตัวนี้สามเก้าเก้านะครับเป็นโปรโมชั่นปกติตรงนี้อยู่ที่หกเจ็ดร้อยนะครับนะฮะกระถางนี้ครับต้นสูงมากนะครับหรือใครจะรับทั้งสามก็นะครับแล้วแต่นะครับส่วนใครที่รอว่านนี้นะครับไม่ควรพลาดท่านจะได้กระถางนี้เลยนะครับนะฮะ ใครที่ทักมาท่านจะได้กระถางนี้เลยนะครับนะฮะอีกกระถางหนึ่งนะครับผมมี นะครับผมมีอีกกระถางหนึ่งแต่ติดจองไปแล้วนะครับก็เลยมาปล่อยกระถางนี้นะครับอ่าที่บอกว่าหมดคือมันยังไม่พร้อมปล่อยนะครับแต่ถ้าต้นไหนมันสวยแล้วหรือมันดูดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยก็ผมก็มาทำคลิปอย่างนี้นะครับท่านจะได้ต้นสวยๆไปอย่างแน่นอนนะครับนะฮะอ้าวตัวนี้นะครับสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้สามศูนย์ศูนย์ตัวนี้สามเก้าเก้านะครับส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนนะครับหรือใครจะรับทั้งสามนะครับมีของแถมสุดพิเศษมอบให้แล้วกันนะครับนะฮะส่วนใครที่เป็นลูกค้าประจำนะครับบูชาสิ่งดีๆนะครับยังขาดว่านใดว่านหนึ่งนะครับก็รีบเลยนะครับเพราะว่านะครับ ตัวนี้กำลังสวยนะครับเพชรกับแดงนะครับใครที่ยังไม่มีมีปลูกไว้เถอะครับนะฮะตัวนี้เป็นถึงขั้นว่าเป็นว่านสุดยอดสมุนไพรเลยทีเดียวนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับป้องกันพวกผีปีศาจนะครับคุณไสยมนต์ดำต่างๆนี่ฮะว่านนี้ดีมากนะครับจะพบได้ตามชาวเขาชาวดอยนะครับเป็นว่านประจำชนเผ่านะครับเป็นว่านยาชั้นดีนะครับเป็นว่านที่เกี่ยวกับความเชื่อที่มีปลูกว่านนะครับที่ที่มีว่านนะครับปลูกแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับป้องกันภูตผีปีศาจนะครับไข้ป่าผีป่าผีอะไรมารังควานนะครับว่านนี้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ดียิ่งนักนะครับนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมต้องไปร่วมงานนะครับงานทำบุญคุณตาอีกครั้งนะครับวันนี้น่าจะวันสุดท้ายแล้วแหละนะฮะ แล้วก็ฝากลากันเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับอย่าลืมนะครับสามต้นนี้นะครับไม่ว่าใครจะได้ไปก็แสดงความยินดีด้วยนะครับหรือใครจะรับทั้งสามนะครับผมมีของแถมสุดพิเศษมอบให้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะบูชากระเป๋านะครับกระเป๋ากระเป๋าเสริมดวงกระเป๋าเรียกทรัพย์นะครับตัวนี้ยังมีนะครับยังพอมีอยู่นะครับนะฮะยังพอมีอยู่นะครับ สามารถแจ้งวันเดือนปีเกิดทางไลน์นะครับทักไลน์มาด้านบนนะครับมุมนี้นะฮะเบอร์ที่ขึ้นให้นะฮะนะฮะหรือไม่ก็อยู่ใต้คลิปนะครับลองคลิกดูนะครับจะมีลูกศรเล็กๆอยู่ตรงตรงนี้นะฮะตรงตรงข้างล่างนี้นะลองเข้าไปดูนะครับนะฮะเดี๋ยวจะมีทุกอย่างเบอร์โทรอะไรนะครับโทรไม่ติดแนะนำให้ทักไลน์นะครับถ้าไลน์ไม่ติดโทรย้ำๆนะครับผมนะอ่าส่วนมากผมก็โทรกลับนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้โทรกลับต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ